โอเคครับ มาลองกันดีกว่า สำหรับใน Max Brake นะครับ กับ Ranger Raptor คันนี้ หรือว่า Ford Raptor ที่ทุกคนรู้จักกันดี ความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นผมจะกระทืบเบรกเข้าไปเลย แล้วดูซิว่า ระยะทางของมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ โอ้โห สี่สิบ เมตรครับ ต้องบอกว่าระยะเบรกพอสมควรนะ แต่ถือว่ายังโอเคนะ ในมุมของผมกับน้ำหนักตัวขนาดนี้นะครับผม ยังเบรกได้อยู่ในระยะนะครับ ถ้าพูดกันตามตรงก็ยังมาตรฐานอยู่นะ เดี๋ยวผมจะลองดูเป็นโหมดสปอร์ต ว่าถ้าเอ๊ะเขาเปลี่ยนโหมดให้เราแล้วเนี่ย มันจะมีความแตกต่างไหมในการเบรก เพราะว่าโอเค ในโหมดปกติใช่ไหมครับ เวลาเราเบรกไปเนี่ย ก็จะมีการยุบของช่วงล่าง แต่ถ้าเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ย ช่วงล่างมันกระชับขึ้น ก็ต้องดูครับว่าหลังจากเรากระทืบเบรกไปแล้วเนี่ย อาการของรถมันจะออกมาเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วนะฮะ หนึ่งร้อย ไปครับ หนึ่งร้อยนะฮะ โอ้ สี่สิบสี่ เมตรนะฮะ เพิ่มขึ้นมาจากเดิมหน่อยหนึ่ง ก็ไม่ได้ต่างกันครับ พยายามเบรกให้พอดีนะฮะ ด้วยความเร็ว หนึ่งร้อย นะครับ จังหวะเบรกให้เท่าๆกัน ที่ทำสองรอบนะครับ เพื่อจะได้เห็นนะครับผม เพราะฉะนั้นตอนที่เบรกในโหมดสปอร์ตเนี่ย ในความรู้สึกผมนะครับ ท้ายก็ยกพอๆกัน ก็เพราะฉะนั้นไม่ได้ต่างอะไรกันมากสำหรับการที่เปลี่ยนโหมดมานะครับผมแล้วมันเบรก ไกลออกมาแค่สี่เมตรขนาดนี้คงไม่ได้ต่างครับ ผมว่าทั้งสองอันเหมือนกัน นี่คือ Max Brake ครับใน Ford Ranger Raptor คันนี้ครับ มาครับสำหรับโอ้โห อันนี้นี่เป็นอะไรที่ผมอยากลองมากๆนะครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจกันอยู่แล้วนะครับผมมาดูดีกว่า แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน Max Lane Change เรามีโหมด สอง โหมดนะครับ ก็คือ normal กับ Sport เดี๋ยวรอดูครับว่าจะต่างกันยังไงบ้าง นี่ แปดสิบ ครับ เรียกว่าดึงแบบสไลด์สไลด์เข้ามาเรื่อยๆ ต่อไปครับ เราจะเปลี่ยนไปที่ โหมด Sport นะครับ ดูซิว่าการรถจะเป็นยังไง การเปลี่ยนโหมดเนี่ย ช่วงล่างนะฮะจะ firm ขึ้น พวงมาลัยคมขึ้นครับ รวมไปถึงเสียงท่อนะ โอ้โห ก็เปลี่ยนเหมือนกัน มาลองดูครับ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โหด้วย ตัวรถน้ำหนักสูงนะครับ แต่ว่า ความแตกต่างนี่เห็นชัดเลยนะฮะว่ารอบแรกเนี่ยในโหมด normal ธรรมดาเนี่ยนะครับ จังหวะที่เปลี่ยนเลนเนี่ย ตัวรถเนี่ยนะครับมีการยุบนะครับผมของช่วงล่างเนี่ยพอสมควร แต่ว่าพอเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยรถนิ่งขึ้นเยอะมากครับ นิ่งขึ้นนิ่งขึ้น มาลองดูกันต่อมาลองดู แปดสิบ แบบช่วยเบรก แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นิ่งๆ สบายๆ ป่ะ ไม่รอช้าครับ ต้องบอกว่านิ่งนะ แต่แปดสิบไง ก็ยังพูดอะไรมากไม่ได้ สบายสบาย นิ่งๆ รถนุ่ม หนึบมาก ถึงแม้เราจะหักพวงมาลัยเยอะนะครับ ตัวรถก็ไม่มีอาการกระเด้งกระเด้งนะครับ มาต่อไปครับเราจะขึ้นไปสู่ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ในโหมดปกติ คือต้องบอกงี้ครับ มันไม่สามารถดึงกลับเข้ามาได้ ใช่ครับ แต่ว่าอาการของรถเนี่ยถือว่าเยี่ยมมาก นิ่งมากๆ นี่คือยังเป็นโหมดปกติอยู่นะครับ ยังถือว่านิ่งๆ สบายๆ สามารถเนี่ยเปลี่ยนเลน อาการรถยังแบบสบายๆ ดึงกลับมาก็ยังรถก็ยังนิ่งอยู่ มาเดี๋ยวลองกันต่อ เปลี่ยนมาเป็นโหมดสปอร์ตบ้างนะฮะ Max Lane Change ในความเร็ว เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กับ Ranger Raptor Next Gen ตัวใหม่ล่าสุด เก้าสิบ นะฮะ โอ้โห เกือบเข้าได้ เอาจริงๆ เกือบเข้าได้แหละ คือเลนเราเนี่ยมันกว้างกว่าปกตินะ ต้องเข้าใจอย่างนี้ แต่ว่าอาการรถเนี่ยมีการแบบส่ายใช่ไหม ดึงกลับมาปื๊ด คือแบบ โอ้โห นิ่งมากอ่ะ คืออีกนิดเดียวจะเข้าได้อยู่แล้วจริงๆ เดี๋ยวผมอย่างนี้ ผมขอลองอีกที ผมเชื่อว่ามันน่าจะเข้าไหว ขอ เก้าสิบ แล้วดึงแบบเมื่อกี้อีกที เดี๋ยวลองดูครับ เก้าสิบ ประคอง สปีด ผมว่าเอาอยู่ มาลองดู นี่ไงผมบอกแล้ว ถ้าประคองดีๆเนี่ยเอาอยู่ นี่ครับ พอประคองเบรกดีๆหลังจากเข้า เก้าสิบ เนี่ยนะครับ แล้วดึงรถกลับมาเนี่ย เอาอยู่ในอาการที่ต้องบอกว่า ถือว่าควบคุมได้อย่างดีมากๆ สมราคาค่าตัวของเขาเลยครับ บอกเลยว่า สุดยอดสามารถดึงกลับมาได้อย่างยอดเยี่ยมเลยจริงๆ ผมว่า ตัวช่วงล่างเนี่ยมันทำงานของมันได้ดี แต่ความรู้สึกตอนนี้ที่ผมรู้สึกนะ จากการที่เรายังไม่ได้ลองเบรกเนี่ย โหมดปกติกับโหมดสปอร์ตเนี่ย ตอนตอนที่เป็นโหมดสปอร์ตเนี่ย รถมีอาการท้ายนะครับ ออกมาให้เห็นแบบนิดๆ เดี๋ยวลองดูถ้ายิ่งเราใช้เบรกเข้ามาช่วยเนี่ย อาการมันจะแตกต่างหรือเปล่า อันนี้ เก้าสิบ ดึงเข้าได้ครับ นะ เก้าสิบ ดึงเข้าได้นี่โหมด ปกตินะครับ ต่อไปโหมดสปอร์ต โห เสียงเทอร์โบลั่นมาเลย พอเปิดโหมดสปอร์ตนะครับ การ change เกียร์อะไรเอ่ยก็ เปลี่ยนไปครับสำหรับโหมดนี้ มาดูครับ เก้าสิบ แบบช่วยเบรกนะฮะ โอ้โห เลยเลยเลย นี่ครับ เก้าสิบ แบบช่วยเบรก นิ่งกว่าแบบเห็นได้ชัดและสามารถกลับเข้าสู่เลนได้อย่างนิ่งมากๆจริงๆนะครับ โอ้โห สมราคาของเขาจริงๆครับ นี่ เก้าสิบ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ หนึ่งร้อย นะครับ กิโลเมตรต่อชั่วโมงกับ Max Lane Change ของเรา ต้องบอกครับ ไอ้เรื่องการเข้าไม่เข้าเนี่ย ไม่สำคัญ แต่สิ่งที่อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นนั่นก็คือเรื่องของอาการรถครับ ที่จะเกิดขึ้น ในแต่ละคัน อันแรกเราจะไม่เบรกนะ ลองดูครับ หนึ่งร้อยนี่ น่าหวาดเสียวนะฮะ ถ้าเราไม่เบรกเนี่ย ตัวช่วยของมันแทบไม่ได้ช่วยเยอะเหมือนรถก่อนหน้านี้ ต้องพูดอย่างนี้เลย speed over มากๆ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ จะแตกต่างกับรถที่ผมได้ test ก่อนหน้านี้ ก็คือไม่มีนะครับ ระบบช่วย drop speed ที่แบบ โอ้โห ออกชัดเจนขนาดแบบมากๆ เหมือนก่อนหน้านี้ที่ test นะ ตัว Raptor คันนี้เนี่ย คือไม่มีตรงนั้นเลย เดี๋ยวเราลองกันต่อ เป็นแบบสปอร์ตบ้าง กับความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรื่อง speed นี่ต้องบอกว่า กดมาแบบไวมากๆ โอ้โห นี่ครับ พอเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ย สิ่งที่ออกอาการชัดเจนเลยคือท้ายครับ ท้ายออกอาการแบบชัดเจนมากนะ ในโหมดสปอร์ต นี่คือข้อหนึ่งที่ผมแปลกใจมากๆเลย ผมยังรู้สึกว่าท้ายมันออก เพราะด้วยช่วงล่างที่มัน firm ขึ้น พอเราหักด้วยความเร็วเนี่ยนะครับ ท้ายมีอาการออกมาแบบเห็นชัดเจนเลยนะฮะ เดี๋ยวรอบนี้ขอลองที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง โหมดปกตินะครับ แล้วช่วยเบรกดูซิว่าอาการรถจะเป็นยังไง ไม่ได้เลย สไลด์ไปเลยครับ ต้องบอกว่าสิ่งที่ผมรู้สึกตอนนี้นะ ช่วงล่างเนี่ยทำงานดีแล้ว แต่ผมว่านะตอนนี้เนี่ย สิ่งที่รู้สึกขึ้นมาเลยเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องของตัวยางมากกว่า พอเจอยางเป็นแบบนี้เนี่ย ความรู้สึกของผมนะ ไม่ว่าจะเลี้ยวหรืออะไรเนี่ย ยางมันร้องตลอด อ่ะ เดี๋ยวลองดูครับ เราจะเปลี่ยนโหมดมาเป็นโหมดสปอร์ต แล้วลองที่ความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง พร้อมกับการช่วยเบรกนะ อาการต่างครับอันนี้ อาการต่างผมสามารถประคองรถ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นพอจังหวะที่เปิดแรกนะครับ ออกมาปุ๊บเนี่ย รถมีอาการสไลด์นะครับผมแล้วก็ผมพยายามประคองเบรกนะครับ ให้ให้รถเนี่ย drop speed ลงมานะครับผมหลังจากนั้นค่อยดึงกลับมา คือถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้บนถนนจริงเนี่ย โอกาสนะครับ ที่จะดึงกลับมาได้จริงๆเนี่ย ผมว่าน้อยนะ อันนี้เราอยู่ในสนามปิดกับการ test แบบนี้ในสร้าง station แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ยังคงประคองกลับมาได้ พอเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยนะครับ อาการท้ายออกเนี่ยเห็นชัดเลย น้อยออกมากกว่าตอนที่เป็นโหมดปกติแน่นอน แต่ด้วยพวงมาลัยที่เขาทำมาแบบคมนะครับผม ผมสามารถดึงรถนะครับ แล้วก็ประคองเนี่ยกลับเข้าสู่ช่องเลนของเราได้นะครับ ก็ดูตามภาพกันเลยดีกว่า อันนี้บอกเลย ขับก็ต้องระมัดระวัง แต่สิ่งที่ผมว่าน่าจะต้องทำใหม่หรือเปลี่ยนก็คือยางครับ อาจจะไม่ได้เหมาะกับความเร็วสปีดแบบนี้นะครับผมที่มันจะช่วยยึดเกาะ เพราะอย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่ายางตัวนี้คือมันได้ทั้งยางทางฝุ่นแล้วก็ทางเรียบนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแต่ครับถ้าจะใช้ความเร็วที่สูงนะครับ แนะนำครับเปลี่ยนยางดีกว่าบทสรุปนะครับสำหรับการทดสอบนะครับผมสำหรับ Ford Ranger Raptor Next Gen คันนี้เนี่ยในมุมของผมนะครับผมรู้สึกว่าโอ้โหทุกอย่างมันดีหมด การตอบสนองคันร่งคันเร่งช่วงล่างนะครับ เสียอย่างเดียว อันนี้แบบจากผมนะ สิ่งที่ผมรู้สึกนะครับไม่โอเคก็คือผมว่าเขาอาจจะไม่ได้ทำมาเพื่อการขับขี่นะฮะในความเร็วสักเท่าไหร่ เพราะว่าตัว Ranger เนี่ยอย่างที่เห็นครับเขาจะมีโหมดเยอะแยะมากมาย และโหมดส่วนใหญ่จะเป็นทางฝุ่นทางลุยโคลนซะส่วนใหญ่ แต่ก็มีโหมดสปอร์ตมีโหมดแบบนี้มาให้เราสนุกสนาน ผมว่าทางเลือกที่ดีถ้าคุณเอาไปใช้แบบว่าโอเค มีลุยทางฝุ่นบ้างทางดินบ้างธรรมดาเอ่อถนนธรรมดาบ้างนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนยางถือว่าโอเค ไม่ได้เน้นความเร็ว แต่ถ้าเราขับแบบโอ้โห เน้นความเร็วเป็นหลักเนี่ยอาจจะต้องมีการเปลี่ยนยางสักนิดหนึ่งนะครับผมก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันแต่อย่างอื่นนะฮะเรื่องความแรงเนี่ยโอ้โห มาแบบเต็มพิกัดจริงๆนะครับ handling ก็ถือว่าดีช่วงล่างก็ถือว่ามีอาการหนึบในแบบที่สามารถควบคุมได้เออไม่ใช่สำหรับช่วงล่างเนี่ยก็มีอาการแบบแถมๆนิดๆแต่ก็สามารถคุมได้ยิ่งถ้าเราใช้โหมดแบบว่าขับสี่เนี่ยนะครับก็ยิ่งเห็นชัด ผมว่าแล้วแต่ความชอบดีกว่าสำหรับใครที่อยากได้ความสุดนะครับผม Next Gen ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับ